พญาอินทรกำแหงนาคราชเจ้าไม่ปรากฏตำนานแน่ชัด รู้แต่เพียงว่าท่านเป็นพญานาคดอนหรือนาคเผือก อาณาเขตปกครองแถบใกล้ๆเขื่อนน้ำงึม สปป.ลาว เป็นพญาชั้นอนุวงศ์ในสายตระกูลของพญานาโคสิรินาคราช มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจอมนาคาธิบดีศรีสุทโธ จอมนาคาธิบดีศรีสัตตนาคราช และพญาศรีสุทธาโพธนาคราช แต่ไม่ค่อยสนิทกับพญาเทวนาคราชเท่าใดนัก พญาอินทรกำแหงนาคราชเจ้านั้น มีนาคเทวีคู่บารมีนามว่า นางพญาบัวรายเผื่อน นาคเทวี มีนาคโอรสและนาคธิดาหลายพระองค์ แต่ไม่ปรากฏนามนาคโอรสและนาคธิดาเหล่านั้นในตำนานใดๆ แม้แต่องค์เจ้าปู่อินทรกำแหงเองก็มีข้อมูลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าปู่อินทรกำแหงเป็นผู้มีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ไม่แน่ว่าอาจจะเคยพบกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะยังทรงพระชนชีพอยู่ด้วย ท่านมักทำการทดสอบเหล่าผู้ทรงศีล ทั้งพระธุดงค์ สมณชีพราหมณ์ ฤาษีที่ผ่านไปผ่านมาในเขตแดนของท่าน โดยมักจะปรากฏกายมาทดสอบกำลังใจของเหล่าผู้ทรงศีลเหล่านั้นอยู่บ่อยครั้ง ภาพลักษณ์ของท่านจึงเป็นพญานาคผู้แข็งกร้าว อาจจะถูกมองว่าก้าวร้าวไปด้วยซ้ำ เป็นที่มาของชื่อว่าอินกำแหง เพื่อแยกพระนามออกจากองค์พญาอมรินทร์สิริมหานาโคเทวราชเจ้า ที่มีสมญานามว่าอินคำไหล และดูเหมือนว่าท่านจะพอพระทัยกับพระนามอินทรกำแหงนี้อยู่มาก ถึงได้ใช้แทนตนมาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนเจ้านางบัวรายเผื่อน นาคเทวี กลับมีภาพลักษณ์เป็นนางพญานาคินี พระทัยดีมีเมตตากรุณาโอบอ้อมอารีทุกผู้ทุกคนเสมอกัน และกลายเป็นผู้คอยปรามพระสวามีไม่ให้ทดสอบผู้ทรงศีลเหล่านั้นจนเป็นบ้าเป็นหลัง เจ้านางบัวลายเผื่อนนาคเทวี จึงมีกลุ่มลูกหลานผู้ศรัทธาที่บูชาอยู่บ้าง แต่บูชาว่าเป็นเจ้าย่าพญานาคีเฉยๆ ไม่ได้ทราบพระนามแต่อย่างใด ขอบคุณที่มาจากชยาเป็นคนเล่า เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ